เกด ลูบหัวดิเกดลูบหัว เกดลูบหัวดิ กูเก็บตังค์ให้เขาหน่อยเกดเก็บตังค์ให้เขาหน่อย
สนับสนุนโดยกู๊ดพลัส
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก อ๋อสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อยู่ที่ไหน เซ็นทรัลศาลายามาทำอะไรเกส
เรามางานอะไรคะ เรามาดูไดโนเสาร์
ดูไดโนเสาร์ เขาจัดสวนไดโนเสาร์เหรอ DinoFest รวบรวมไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ คุณจะพาไปดูใช่ไหมว่ามีตัวอะไรบ้างใช่ไหมคะ โอเคไปเลยนะครับเราต้องใส่แมสก่อน
ใช่ไหม
อ่า เลยค่ะพาคุณไปเลยค่ะ พาไปดู
เกด ลูบหัวดิเกดลูบหัวเกดลูบหัวดิ กูเก็บตังค์ให้เขาหน่อยเกดเก็บตังค์ให้เขาหน่อย ลูบหัวดิลูบหัว มองแต่เราเนี่ยมองแต่เราเนี่ย กูด
มันหลับไปแล้วกูหมดแล้วไดโนเสาร์หลับ ตัวนี้ตัวใหญ่ไหมคะโอ้ดูดิโอ้ยเขาสร้างมาเนี่ยเขาสร้างมาจากขนาดตัวจริงๆมันเลยมั้งเนี่ย ฝั่งนู้นก็มีอะไรไหมคะ ไอ้ตัวเนี้ยปลาว่ามันกินปลา เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันมีปลาอยู่ข้างล่างเนี่ย ใช่ป่ะ แล้วฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมีอะไรลูก เจ๊พาดูฝั่งนู้นดิ มีเจ้าคอยาว
มีคอยาว
คุณชอบตัวไหน ชอบคอยาวป่ะ ชอบตัวนี้เหรอ มีของอยู่บนหัวป่ะ ชอบตัวนี้เหรอ มันมีว่าเป็นพันธุ์กินไข่เห็นไหม มันจะกินไข่ใช่ไหม
เหมือนนกกระจอกเทศเลยอ่ะ
ใช่มันอ่ะไม่มีเขี้ยวพันธุ์เนี้ยฟันมันจะไม่แหลมเห็นไหมมันเลยไม่กินเนื้อแต่มันจะใช้ปากจะงอยมันแข็งๆเนี่ยเจาะเข้าไปในเปลือกไข่ พอเจาะเข้าไปในเปลือกไข่เสร็จมันก็จะกินไข่แดงกินไข่ขาว มันชอบไปขโมยสัตว์ตัวอื่นที่ออกลูกเป็นไข่ โอ้ยเดินจนเหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยยัง เดินเหนื่อยยัง เจอไดโนเสาร์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบ สนุกไหมคะ เหมือนกับที่เราไปดูที่โรบินสันไหมคะ เคยพาไปดูที่โรบินสันทีหนึ่งใช่ปะก็คล้ายๆอย่างเงี้ยขยับได้แต่ว่าที่นี่จะเยอะกว่าใช่ไหมคะ
ใครที่อยากมาที่นี่นะคะ ก็สามารถ ตามข่าวนะคะได้ที่ แฟนเพจ เป็น Facebook DinoFest ค่ะ คุณชอบไหม
ตอนนี้เราขอตัวไปกินไดโนเสาร์กันดีกว่าหิว กินไดโนเสาร์ย่าง ดีไหม จัดพันเลย ไปค่ะบ๊ายบาย
ไดโนเฟส จัดแสดงที่เซ็นทรัลอยุธยา วันนี้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย